โอ้พี่พินเมษาไม่อยู่บ้านอาทิตย์เดียวสั่งอะไรมาเยอะแยะเลยคะเนี่ย
อาจจะไม่ใช่ของพี่พินคนเดียวนะคะน้องเมษาของพี่พินเองค่ะ
เอาละค่ะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าแม่บ้านบ้านเนี้ยจะสั่งอะไรมากันบ้าง ยังจะเล่นอีกเมษาเห็นพัสดุมาส่งแบบเนี้ยทุกวันเลยแล้วเหมือนเมื่อเช้าจะมาส่งอีกแล้วสั่งมาถมบ้านสุดๆอะค่ะ
ว้ายรองเท้ากุชชี่พี่พินจะเอาไว้ใส่ไปทะเลค่ะ
พี่พินเรานี้อะไรอีกคะเนี่ย
ลาบูบูค่ะน้องเมษาพี่ซื้อตามดาราเขามาค่ะ
หนูขอแกะได้ไหมคะ ขยันซื้อจริงๆเลย น่ารักน่ารักมากพี่พินลาบูบูตัวละ2,000ค่ะเมษายังไม่มีเลยนี่พี่พินแอบรับงานซ้อนปะคะเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกันค่ะแต่ว่าขอเมษาแกะของพวกนี้ให้มันเสร็จก่อน
ว้ายพอพี่พินมาส่งแล้วพี่พินเอาทองไป 2 บาทที่เพิ่งปิดยอดไปวันก่อนนี้เองค่ะวันนี้มาส่งแล้ว
ทองเลยเหรอคะเนี่ย แม่บ้านชีวิตดีกว่าเจ้านายอีกค่ะตอนนี้มีทองมีทองค่ะพอแล้วค่ะเมษาเลิกแกะแล้วพี่พินสารภาพมาดีกว่าค่ะว่าไปรับงานซ้อนที่ไหน
ไม่ได้รับงานสอนค่ะน้องเมษาแค่เวลาว่างๆพี่พินจะเข้าไปเล่นหวยยีกี
ยี่กีอะไรได้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็หวยยีกีที่ออกผลทุกๆ1 นาทีไงคะเล่นแป๊บเดียวก็ได้เงินหลักพันแล้วค่ะน้องเมษา
ระวังโดนเขาหลอกนะคะเนี่ย
รู้ค่ะน้องเมษาว่าเป็นห่วงแต่เท่าที่พี่เล่นมาพี่ก็ถูกตลอดนะคะน้องเมษาเขาวิเคราะห์คำนวณให้เราเสร็จสรรพเราก็กดซื้อตามได้เลยค่ะไม่ต้องคิดเอง
อ๋อถึงว่าแล้วเดี๋ยวนี้ติดโทรศัพท์ใหญ่เลยอันนี้ก็มีแฟนซะอีกค่ะ
ลองเล่นดูไหมคะพี่สอน
ไหนคะเล่นยังไง
นี่ค่ะน้องเมษากลุ่มไลน์เจเปิล
คนเขาเยอะเหมือนกันนะคะพี่พินเกือบ500คนเลยค่ะเขาน่าจะดังอยู่เหมือนกันนะคะพี่พินพี่พินไปเข้ากลุ่มเขาได้ไงคะ
พี่พินเข้ากลุ่มนี้มาเพราะเพื่อนบอกต่อมาเหมือนกันค่ะน้องเมษาหน้าตาหวยยีกีเป็นแบบนี้นะคะนั่นค่ะเขาส่งเลขมาแล้วค่ะเราก็จำเลขแล้วก็เอากดตามได้เลยค่ะ0123578
7เลขเหรอคะ
ใช่ค่ะกดเลขเสร็จใส่จำนวนเงินซื้อรอแป๊บเดียวนะคะผลถอยหลังตรงนี้นะคะรอแป๊บเดียวค่ะนี่ค่ะเห็นผลตรงนี้ไหมคะออกเลข5แปลว่าเราถูกค่ะน้องเมษานี่ค่ะนี่ค่ะเงินเด้งเข้ามาแล้วค่ะ
เฮ้ยอันนี้คือแค่นี้เลยเหรอคะพี่พินอันนี้คือจบถึงงวดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวงวดนี้เมษาขอเล่นเองได้ไหมคะ
ได้สิค่ะน้องเมษานี่ค่ะกดได้เลยค่ะน้องเมษา
0123578เฮ้ยพี่พินเข้าอีกงวดแล้วค่ะดูดิ
เป็นไงคะง่ายไหมคะน้องเมษา
ง่ายมากเลยอะค่ะพี่พินพาเมษาเข้ากลุ่มได้ไหมคะ